เดี๋ยวเราจะมารีวิวคุกกี้นางฟ้าทะเลแบบ buff มาใหม่ รอบที่หนึ่งล้านนะคะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้เรามีร้านเติมเกมถูกและดีมาแนะนำ ร้านเติมเกมคุณภาพ รับเติมเกม Cookie Run Kingdom รับเติมเหรียญเว็บตูนและเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเร็วทันใจตอบแชทไวปลอดภัยแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะเข้ามาอ่าน skill นะคะ skill ก็ยาวชิบหายเลยนะคะอ่ะขออ่านสักหน่อย เอาเป็นเอฟเฟกต์ผู้นำก่อน พลังแห่งคลื่นสีสด เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุน้ำของคุกกี้เพื่อนร่วมทีม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical ธาตุน้ำของเพื่อนร่วมทีม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายที่สร้างแก่ monster ให้กับคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำ ยี่สิบ คือเขาปรับแยมมาเนี่ย รู้เลยนะคะว่าให้ไปตีพวกบอสกิล เนี่ย monster อะไรแบบเนี้ย โอเค อ่าน skill ต่อนะคะ หัวใจเอ่อล้นที่มีต่อดวงจันทร์แหม ทำให้พลังในการควบคุมทะเลของคุกกี้นางฟ้าทะเลแข็งแกร่งขึ้น และสร้างความเสียหายให้กับเหล่าศัตรู ด้วยการก่อคลื่นมหึมากับระลอกคลื่นที่เอ่อล้น โดยจะลดพลังป้องกันกับเพื่อนกับเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำให้กับศัตรูที่ถูกคลื่นมหึมาโจมตี พร้อมกับเพิ่มความเสียหาย critical ธาตุน้ำให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งคลื่นมหึมากับระลอกคลื่นจะผลักศัตรูออกไป และทำให้ตกอยู่ในสถานะ stun พร้อมกับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเป้าหมาย ลดพลังป้องกันและสมุน อ่านไม่เข้าใจตรงเนี้ย งงๆ อ่ะช่างเถอะ โดยหลังจากที่ระลอกคลื่นผ่านพ้นไป ก็จะสร้างหัวใจปรารถนาให้กับดวงจันทร์ขึ้นมาแหมแหมดวงจันทร์อีกละ เพื่อดึงศัตรูรอบบริเวณเข้ามาแล้วก็สร้างความเสียหายให้ ซึ่งหัวใจปรารถนาจะระเบิดตัวเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหลังเวลาผ่านไปตามกำหนด โอเค จะมีคลื่นยักษ์นะคะ ความเสียหายเท่านี้นะคะ แล้วก็ stun สามวิ stun นานอยู่ แล้วก็ลดพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน สิบห้า วิ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วิ แล้วก็กระแสน้ำไร้จุดจบ เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นาน เก้า วิ มีลดพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ มีลดแล้วก็มีลดเกาะ แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำ คือชีกลายเป็นตัวแบบตีบอสกิลอ่ะ ฉันรู้สึกแอบนอยนะ แต่ก็เออไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่ามีจุดยืน แต่ว่ายืนให้ได้นานๆละกัน ความเสียหายระลอกคลื่นถาโถมนะคะ สามครั้งนะคะ มีความเสียหายเท่านี้เท่านี้ ตืดตืดตืดแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่ลดพลังป้องกันลงเนี่ย สามสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค แล้วก็จะมีหัวใจปรารถนานะคะ ความเสียหายเท่านี้นะคะ ตืดตืดตืดนะคะ แล้วก็มีความเสียหายอีกแล้วนะคะ ความลึกของท้องทะเล เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำหนึ่งตัว พลังโจมตีสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าธาตุน้ำครบเนี่ย จะได้พลังสูงสุดเลยนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอฟเฟกต์บวกสิบ ความเสียหายของ skill ทั้งหมดจะเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายบางส่วนของเป้าหมายมอบสถานะใบ้ต่อเป้าหมายที่โดนคลื่นยักษ์ถาโถม อันนี้มันแบบฉันว่ามันแปลกๆอ่ะ คือใบ้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ PVP นะคะ บวกสิบเนี่ย มีเพิกเฉยด้วยเนี่ย เออ แต่ว่าถูกปรับมาให้เป็นตัวลงด่านก็ เออทำไมไม่ปรับให้มันสุดไปเลยล่ะ แล้วก็บวกยี่สิบเนี่ย จะมีความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกัน แต่อันเนี้ยคือมันก็เป็นของ PVP อีกแล้วอะเพราะว่าส่วนใหญ่ภูมิคุ้มกันมันจะไปอยู่ในพวกตัว PVP นะคะเนี่ยอ่ะบวกสามสิบ ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสุด อันนี้คือเขาไม่ได้ปรับเลยนี่หว่า เหมือนอันเดิมเลยอะ ไอ้บวกสิบ ยี่สิบ สามสิบอะ เออเอาดีๆแอบช่วยนะสำหรับฉันนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือ PVP หมดเลย มันคือ arena หมดเลย แล้วตรงเนี้ยคือมันตีบอสกิล มันงง มันจะยังไงคือหนูเป็นเป็ดหรอ คือหนูจะบินหรือหนูจะว่ายน้ำหรือหนูจะอะไร มีเพิ่มความเสียหายสองอันเลยนะคะ จบตรงนี้นะคะปลุกพลัง แล้วก็จะมีมอบโล่ให้ตัวเองนะคะ ถ้าปลุกสามนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเอาเชียร์ไปลง PVP ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นเพิกเฉยสี่ช่องนะคะ ไปลงดู ถ้าลงได้ฉันจะอวยชีฉ่ำแต่ถ้าลงไม่ได้ฉันจะหัวเราะใส่ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวฉันขอลอง test กับทีมที่ฉันกันบ้านเลยนะคะ คือทีมเพียวกับโดเอลนะคะ ฉันว่ายังไงก็มอมอ่ะอะจริงๆ
กิลคลื่นแสงดาวกำลังขับกล่อมบทเพลงแห่งชัยชนะ
ขำรอเลย ขออนุญาตขำรอตอนเนี้ย ยังไง เปิดมาตุยเลยไหม เอิงอ่ะโดนล็อกเลยเอาเนี่ย ยังไงคะ เฮ้ยเฮ้ยชียืนได้ชียืนได้ เออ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 เลิศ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 เพราะโดเอลช่วยเออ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 ชียืนได้ แล้วก็ ไม่ได้
หน่อยไหม
แล้วก็จบ
หน่อยไหม
จบ มัมเหมือนเดิม นะคะ
ไหม
<laughs>
เป็นหน้าที่ข้า เดี๋ยวจะไปหาอีกนะ
แล้วฉันพูดเลยนะว่า skill ที่มันปรับมาใหม่ คือมันแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะ ในฐานะของการลง PVP อ่ะ skill แบบเก่าอ่ะถือว่ายังดีกว่านะ ในการลง PVP เพราะว่าเขาปรับ skill ให้มันเป็นลงตีบอสกิลอ่ะ เอางี้นะ เดี๋ยวฉันจะลองแบบ ฝืนสุดๆละอะทีมธาตุน้ำ
ยังไงก็เอาชนะท้องทะเลไม่ได้หรอกนะ
เพราะว่า ชีจะเพิ่ม damage ให้กับตัวธาตุน้ำอะ Crimson Coral นะคะ อันดับหนึ่งตัวแทงอันดับหนึ่งในสมัยก่อนต้องวงเล็บด้วยในสมัยก่อน ตอนนี้ก็คือตุบหลายนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะสามตัวนี้น่าจะพอแล้วนะคะ ที่เหลือก็ขอใส่เป็นเพียว
มันก็มีการต่อสู้ที่ไร้ความหมายอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
กับ โดเอล เออใช้สองตัวในการฮิลยื้อเลยนะ
ของผู้ที่ได้รับปลดปล่อยเถิด
ต้องไหวแล้วนะ แล้วก็ผู้นำเนี่ยเอาเป็น ของ Black Pearl หรือว่าของนางฟ้าทะเลดี ใช้ของ Black Pearl ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเพิกเฉยลดความเสียหายอะ อ่ะลองใช้ของ Black Pearl ก่อน อ่ะฝึก กับทีมล่าสุดเลย จะเป็นยังไงพูดเลยว่ามอม
จงเปิดใจยอมรับเถิด
ไม่ตื่นหรอก ปรับกี่รอบก็ไม่ตื่นหรอก แต่ก็เข้าใจในการตัดสินใจอะถือว่าเข้าใจละกันอะ อืมตุยละ
เหนื่อยไหม
เพราะว่า ในมุมมองของฉันนะ คือถ้าเขาปรับให้นางฟ้าทะเลเนี่ย
ต่อให้ข้าจะแตกสลาย
เก่ง PVP สุดๆไปเลยเนี่ย
ก็ต้องทำให้ได้
มันเท่ากับว่าชีอ่ะ จะยอมเสียรายได้ เพราะว่าทุกคนที่เล่น Cookie Run Kingdom มาเป็นเวลานานเนี่ย จะมีนางฟ้าทะเลดาวสนั่นนะคะ แล้วก็แยมสโตนเนี่ย คือบวกเต็มกันหลายๆคนและ ถ้าเกิดว่าเขาปรับให้ชีลง PVP ได้สนั่นเนี่ย พูดเลยว่ายอดเติมของ patch นั้นเนี่ย จะน้อยมาก ชีก็เลยรู้สึกว่าแบบเว้ยเอาไปทำไปลงบอสกิลเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอสกิลเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนทีมเหมือนกัน แต่ว่าคนเนี่ยจะไม่ค่อยวีนกัน เพราะว่าบอสกิลเนี่ยมันทำแล้วมันอยู่ได้นาน แต่ว่าล่าสุดก็อะไรอะทีมอีเค้กแต่งงานเนี่ยก็น่าจะตุ๊บแล้วปะ เพราะว่าอีบอสตัวนั้นมันก็ไม่อยู่แล้วอะกลายเป็นบอสให้อีนางฟ้าทะเลตีแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เอาเป็นว่าเราพาชีมาในจุดที่ควรที่จะอยู่ดีกว่า นั่นก็คือบอสกิลนั่นเอง ก็ก็ต้องทำใจนะคะ ชีกลายเป็นตัวตีบอสกิลไปแล้วนะคะเดฟซิสเตอร์เขาตัดสินใจแบบนี้แล้วนะ เปิดมาถึงนะคะ ก็จองนี้เลยนะ ไปเรื่อยๆเร่งนิดนึง แล้วก็น้ำโซดานะคะ แล้วก็ครีมโซดา ปึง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 แบบนี้นะคะ มาดู damage กันว่าจะสนั่นขึ้นไหม เพราะว่ารอบเนี้ย ฉันทำทุกตัวเนี่ย เป็นเพิ่ม damage ธาตุน้ำหมดเลยนะคะ เออ เนี่ยคือกลายเป็นตัวตีบอสใหม่ แอบนอยนะ ส่วนตัวฉันน่ะนอยนะ เพราะว่าฉันน่ะ หวังว่ามันจะเป็นตัว PVP มาโดยตลอด ตัวลง arena มาโดยตลอดนะคะ อะดู damage สิบสอง ว่ะฉันปรับให้เป็นเพิ่มธาตุน้ำทุกตัวเนี่ย แต่ก็ damage ไม่ได้ต่างจากตอนที่ฉันทำคลิปรีวิว mental เลยอะในเรื่องลงด่านอะอย่างที่เห็นเลยในคลิปก่อนๆอะฉันพยายามเอาชีอะมาลงพวกด่านแบบนี้แล้วนะ เนี่ย ฉันพยายามเอาชีมาใส่แล้วนะ ชีก็ทำอะไรไม่ได้อะชีโตบะ ลงไปอีกรอบหนึ่ง ลงไม่หยุด นี่เห็นไหม ตุยเลย <laughs> ตุยเลย มอม คือตัวเชียมันทำอะไรไม่ได้เลย สำหรับฉันนะฉันไม่แบบ ฉันไม่พอใจนะ การปรับครั้งเนี้ยนางฟ้าทะเลอ่ะเหมือนกับพวกตัว epic ที่แบบเอาไว้ตีบอสเฉยๆอ่ะคือถ้าสมมติว่าเขาปรับให้นางฟ้าทะเลเนี่ย เก่งใน arena แล้วเขาไปทำตัวละครใหม่ ตัว epic ตัวใหม่ ที่มีความสามารถแบบเนี้ย ได้นะทำได้เลยนะเอฟเฟกต์บวกสิบ ยี่สิบ สามสิบเนี่ย นะคะเหมือนร้องเพลง มัน ก็เป็นของ PVP มันเป็นของแบบเก่า มันไม่ได้มีอะไรที่เอื้อต่อการที่จะเอาไว้ลงด่าน หรือว่าจะเอาไว้แบบลงบอสกิลอ่ะ มันคือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แบบเก่า มันคือแบบ PVP แบบตีตัวภูมิคุ้มกัน stun แล้ว damage แรงขึ้น มันคือแบบเก่า แต่ skill แบบใหม่ มันคืออะไร ฉันงงไปหมด ตอนนี้คือฉันสงสัยมาก แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ก็ต้องวกกลับไปตอนแรกที่ฉันพูดว่า ถ้าเขาปรับให้นางลง PVP ได้เนี่ย คนน่าจะเติมน้อย เออ เพราะว่าทุกคนเนี่ยที่เล่นคุกกี้รันเนี่ยในสมัยก่อนแล้วก็เล่นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย จะมีนางฟ้าทะเลกันดาวสนั่น แล้วก็แยมสโตนเนี่ยน่าจะเต็มกันเกือบทุกคนแล้ว มันก็เลยอาจจะขาดรายได้นะคะ ชีก็เลยตัดสินใจเนี่ย ยอมเปลี่ยนนางฟ้าทะเลให้เป็นตัว epic มอมมอมในการแบบตีบอสกิลนะคะ สำหรับฉันคือไม่พอใจแต่ก็เข้าใจ ถือว่าเข้าใจละกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวนางฟ้าทะเลไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครกดไลค์นะคะ ขอให้ดวงดีได้นางฟ้าทะเลหนึ่งตัวพอเออ แต่ว่าได้โดเอลยี่สิบตัวเออ นี่ เพราะฉะนั้นกดไลค์ด้วยนะคะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ บาย